สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคน สวัสดีค่ะทุกคน Hello everyone พี่น้องคะ คืนนี้สามคนพ่อแม่ลูกมาโผล่อยู่กรุงเทพเด้อพี่น้องคะ ขอรีวิวก่อนเนาะพี่น้อง ห้องพักพี่น้องคะ ว้าว นี่ก็สิเป็นมุมกาแฟพี่น้องคะ นั่นแหละเนาะ ก็สิมีหม่องโซฟาให้นั่งเล่นพี่น้องคะ ตู้เย็นก็อยู่ในนี้พี่น้อง นี่ตู้เย็นพี่น้องคะ นี่พี่น้อง นะ นี่ก็หม่องโทรทัศน์พี่น้องคะ ทีวีเนาะพี่น้องคะ ไปเบิ่งห้องน้ำกันพี่น้อง ดอนเอ้ย สวัสดีครับ <laughs> นี่เล่นไอแพดอยู่ครับผม ก็มาฮอดกันสักพักพี่น้องคะ คุณพ่อบ้านเพิ่นออกไปซอกเบิ่งหม่องเซเว่น เพราะว่าเดี๋ยวมื้ออื่นเพิ่นต้องย่างไปซื้ออาหารเช้าให้ลูกกับเมียพี่น้องคะ เนาะ แล้วก็กินอาหารเช้าแล้ว แล้วก็เตรียมตัวไป มาพี่น้องมาเบิ่งห้องน้ำ จ๊ะเอ๋ สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล ทุกคน สบายดีพี่น้อง ทุกท่าน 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 ทุกไอเด้อพี่น้องคะ เมื่อยแฮง เว้าจนลิ้นพันกันพี่น้องเอ้ย <laughs> นั่งรถมาก็มาฮอดห้องน้ำพี่น้องคะ อันนี้เนาะ เพิ่นก็สิมีหม่องนี่ล่ะ อ่างล้างหน้าให้ แล้วก็หั่นล่ะ น่าฮักเนาะพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดแต่งงามเนาะพี่น้องคะ นี่ก็สิแม่นหม่องเก็บผ้าเช็ดตัวพี่น้อง แล้วก็หม่องอาบน้ำ ว้าว พี่น้องคะ นี่หม่องอาบน้ำเพิ่นก็ โอ้ งามพี่น้องคะ สะอาดสะอ้านพี่น้อง ไปเบิ่งข้างนอกอีกบัดนี้พี่น้องคะ ไป หาก็มาฮอดกันบางอย่างนี่ล่ะ เช็คอินแล้วบางอย่างนี่ หม่องนี้ก็มีกระจกอีกแล้ว เจอนางเอกอีกแล้ว ฮัลโหล <laughs> เจอนางเอก ไปพี่น้องคะ สิพาพี่น้องไปเบิ่งวิวงามๆ บัดนี้ พี่น้อง เห็นวิวบ่พี่น้องคะ อันนี้ก็สิเป็นวิวหัวลำโพงพี่น้องคะ เดี๋ยวมื้ออื่นนั่นแหละเนาะ สาวบุญตอนเว้าบ่จบ ไอ้หั่นละ มื้ออื่นก็เดี๋ยวคุณพ่อบ้านก็สิย่างไปหาซื้อแนวกินมื้อเช้าให้ลูก อยู่ แล้วก็กินหาอาหาร เตรียมอาหารเช้าไว้กินรองท้องกันก่อนนั่นแหละเนาะพี่น้องคะ แล้วก็ย่างไปนี่แหละ ย่างไปขึ้นรถไฟขบวนพิเศษ เป็นขบวนนั่นหยังเกาะพี่น้องคะ รถไฟไอน้ำพี่น้องคะ ปีหนึ่งเพิ่นสิจัดขบวนอยู่ที่ สาวบุญถามแฟนเนาะ อยู่ที่ประมาณสี่ห้าเที่ยวนี่แหละ ถ้าข้อมูลบ่ผิดพลาดเนาะพี่น้องคะ ถ้าข้อมูลผิดพลาดก็ต้องกราบขอโทษหลายๆ เด้อพี่น้องคะ อันนี้สาวบุญก็ถามแฟนมาอีกทีเนาะ และแฟนเพิ่นก็เว้าคร่าวๆ ให้ฟังประมาณนี้นะ แต่บัดนี้หั่นละ มื้ออื่นก็สิพากันย่าง ตื่นแต่เช้าก็สิข้ามไปหั่นละ ข้ามไปหัวลำโพงหั่นพี่น้องคะ แล้วก็ขึ้นรถไฟพี่น้องคะ น่าจะช่วงเช้าไปมุ่ง ต้นทางก็หัวลำโพง แล้วก็ปลายทางก็อยุธยาพี่น้องคะ แต่ว่าพวกสาวบุญบ่ได้ไปค้างอยู่อยุธยาเนาะพี่น้องคะ เพราะว่าไปกลับพี่น้องคะ ไปกับขบวนรถไฟไอน้ำ ขบวนรถไฟไอน้ำพิเศษแหละเนาะ ขบวนรถไฟพิเศษเป็นขบวนแบบ เพิ่นใส่แบบเดินขบวนนำไอน้ำนะพี่น้องคะ สมัยก่อนเนาะพี่น้องคะ สมัยโบราณเพิ่นก็ใส่ จั่งซั้นเนาะพี่น้องค่ะ รถไฟเป็นแบบใช้ไอน้ำหั้นนะพี่น้องค่ะ สาวบนก็ตื่นเต้นเนาะ อธิบายผิดอธิบายถูกก็ อธิบายผิดแน่ถูกแน่ก็ต้องขออภัยหลายๆ เนาะพี่น้องค่ะ พี่น้องเห็นวิวงามบ่ อันนั้นก็สิแม่นเป็นตึกใบหยกเนาะ ถ้าสาวบนจำบ่ผิดเนาะพี่น้องค่ะ เห็นบ่ นั่นน่ะไฟแดงๆ อยู่ตึกใบหยกพี่น้องค่ะ ตอนแรกก็น่าจะตึกใบหยกนะที่สูงที่สุดในประเทศไทยเนาะพี่น้องค่ะ บัดทีนี้ก็มี พี่น้อง มีตึกใหม่ที่เพิ่นมาเป็นอันสูงที่สุดในปัจจุบันพี่น้องค่ะ หั้นเด้ อันนี้เพิ่นเอิ้นตึกมหานครเนาะพี่น้อง ท่านสาวบนจำชื่อ บอกชื่อผิดก็ต้องกราบขออภัยหลายๆ เด้อพี่น้องค่ะ อันนี้เนาะ ตึกมหานครเนาะพี่น้องค่ะ ที่ว่าสูง ตอนนี้อยู่ในลำดับสูงที่สุดในประเทศไทยเนาะพี่น้องค่ะ คิดว่าเด้พี่น้อง เพราะว่าสาวบนก็เบิ่งเพิ่นประกาศแต่ตอนนั้นเนาะพี่น้อง อ่ะ วิวพี่น้องค่ะ หั้นเด้ ก็สิเห็นคลองแม่น้ำนำ โอ้ พี่น้องค่ะ คลองหยังวะนี่เพิ่นเอิ้นนี่ สาวบนก็บ่ฮู้เด้อพี่น้องค่ะ อยู่อันใกล้ๆ กับอันนี้เลย หัวลำโพงเลยพี่น้องค่ะ โอ้ย วิวงามแท้พี่น้อง พุ้นละเนาะ ยามมื้อคืน อันให้เพิ่นเปิดไฟหลายๆ ก่อนละ สาวบนสิลอง ถ้านั่นก็สิลองเก็บบรรยากาศให้เพิ่นเปิดไฟขึ้นหลายๆ อีกทีเนาะพี่น้องค่ะ เอาละพี่น้องค่ะ อันนี้ โอ้ย วิวงามพี่น้อง ห้องสะอาดสะอาดพี่น้องค่ะ เปิดเข้ามานี่หอม หอมขนาด เพิ่นเฮ็ดความสะอาดพี่น้องค่ะ ว้าว นี่เนาะ บรรยากาศถนนหนทางก็ได้พี่น้อง ว้าว เพื่อสิมาฮอด อันพากันออกจากพัทยามาไปฮับลูกชายอยู่โรงเรียน ก็ออกจากพัทยาก็ประมาณบ่ายโมงครึ่ง บอกคุณครูไว้แล้วเด้ว่าสิไปฮับลูกชายเร็ว เร็วแน่เด้อมื้อนี้ เพราะว่ามื้ออื่นเพิ่นก็หยุดแล้วเนาะพี่น้องค่ะ แล้วก็พุ้นละสิหยุดไป หยุดยาวไปฮอดวันศุกร์ นั่นแหละ เสาร์อาทิตย์เลย แล้วก็กลับไปโรงเรียนอีกก็วันจันทร์พุ้นละพี่น้องค่ะ นั่นล่ะ เพื่อสิมาฮอดพี้ก็รถติดแน่เนาะพี่น้อง เพราะว่ามาฮอดกรุงเทพฯก็เริ่มช่วงแลงกันแล้วพอดี เขาเจ้าก็เลิกเวียกเลิกงานกันแล้วนะ รถก็เริ่มติดพี่น้องค่ะ เอาละเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไปกับวิวงามๆ เนี่ยเนาะ วิวอันหัวลำโพงพี่น้องค่ะ เพิ่นน่ะ เพิ่นเปิดไฟสีสันงามขนาดพี่น้อง อยู่หน้าหัวลำโพงพี่น้องค่ะ อันละวิวห้อง เขาเอิ้นหยังเกาะพี่น้อง คลิปรีวิวห้องพักกันอยู่กรุงเทพฯเนาะพี่น้องค่ะ แล้วก็มื้ออื่นก็สิเดินทางไปอยุธยากันพี่น้องค่ะ ไปเที่ยวอยุธยาไปกลับเนาะพี่น้องค่ะ ไปกับขบวนรถไฟไอน้ำพี่น้องค่ะ เดี๋ยวสาวบนสิเก็บบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ขอตัวจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องค่ะ อันต้องขอบพระคุณทุกท่านหลายๆ ที่เอ็นดูเมตตามาเบิ่งมารับชมให้เนาะพี่น้องค่ะ ส่วนคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน สบายดีพี่น้อง บ๊ายบายกาย